นี่ทารกฮิปโป หมูเด้ง <laughs> หมูเด้งใช่ไหมมันคือหมูเด้งใช่ไหมเนี่ยโอ้ด้านหน้าก็เหมือนหมูเด้งจังเลยพอหันข้างเท่านั้น <gasps> ทำไมหมูเด้งผมตัวมันสั้นอย่างนี้และขายาวเป็นลิงเลยมันสมส่วนกันยังไงมันน่ากลัวชิบเป่งเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลยขายาวๆนะครับโอ้ ตัวป้อมๆถ้าเกิดว่าขาประมาณนี้น่ารักใช่ไหมแต่นี่มันขายาวความน่ากลัว10กะโหลกเอ้ยพอเข้าเกมมาเอ้ย <laughs> ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเอ้ยยืนนิ่งๆพอว่าพอขยับนะดูนะ หมูกระทะรับสมัครแม่บ้านกับพนักงานเราเป็นหมูเด้งเราจะโดนจับทำหมูกระทะไหมเฮ้เฮ้เฮ้หาพนักงานและแม่บ้านเฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับอะไรเนี่ยคุณถือป้ายอะไร สวัสดีครับร้านหมูกระทะยินดีต้อนรับครับโอ้โหคุณเป็นคุณชูป้ายเหรอเนี่ยโว้วโว้วร้านคุณค่อนข้างมีระบบมีมาตรการห้ามขึ้นจังหวะจะได้รับคำอนุญาต จนกว่าหรือเปล่า <laughs> ห้ามขึ้นจนกว่าจะได้รับอนุญาตหรือเปล่าสั่งเลยรู้สึกว่าจะมีคนนะเว้ยข้างหลังเนี่ย นั่นไงโอ้มีเมดสาวอยู่ด้วย โว้วโว้วเขาทำท่าทีโพสทำไมน่ากลัว น่ากลัวจังเฮ้อเฮ้อน่ากลัวน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย อ่ะเขาอยากจะคุยกับเราแหละไง เราเป็นหมูเด้งกลัวโดนจับทำหมูทะเรากลัวเราไม่กล้าไปแล้วนายแต่งตัวเป็นอะไร ฉันคือหมาป่าเดียวดายเอาลงหม้อเลยเฮ้ยไม่เอาจะมาเอาลงหม้ออะไรน้องไม่เอาไม่เอาไม่ลงหม้อไม่ลงหม้อไม่เอาไม่เอาเข้าไปในร้านดีกว่าแล้วพี่ชายคนนี้ใช่คนจริงๆไหมเขายืนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเขายืนอยู่ตรงนี้โคตรนานอ่ะเขาใช่คนจริงๆไหมเอ้ยแล้วสองคนนี้ยังสั่ง หมูกระทะกันไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ยอ่ะมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้เขาจะสั่งถึงไหนเอ้ยตัวนี้แต่งตัวเป็นอะไรอะแต่งตัวเป็นหนูเหรอ หนูมาทำร้านหมูกระทะ <laughs> มีหนูในร้านหมูกระทะตอบนานได้ใจจริงๆโอ้โหแสดงว่าลูกค้าคนนี้ <laughs> ลูกค้าคนนี้สั่งนานใช่ไหมเห็นสองคนนี้เขายืนอยู่นาน ลูกค้าคนนี้น่าจะพิมพ์ช้านะครับส่วนคนนี้อะไรเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าจะจับผมไปกินเฮ้ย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  ผมไม่อร่อยหรอกอยากกินผมถ้าไม่เอาก็รับสิรับอะไรวะรับ add เหรอคุณเห็นหมูเด้งแล้วคุณอยาก add เพื่อนคืออะไรหมูเด้งขายาวๆเนี่ยนะนายคืออะไร <laughs> ถามอย่างนี้นายคืออะไรวะ การแต่งตัวนายแต่งตัวเป็นรูปภาพหมาป่าเดียวดายเนี่ยนะ นายคือตัวอะไรข้างในร้านคงจะวุ่นวายน่าดูนะครับผมยังไม่อยากเข้าไปตอนนี้หมาป่าเดียวดายชัดเจนเลยหมาป่าเดียวดายจริงด้วยไม่คุยด้วยละ <laughs> โอ้ยข้างในดิอะไรสั่งอะไรกินสดๆได้ไหมอะไร อะไรคุณจะกินปลาฉลามกับแมวเหรอกินปุ๊บผมต่อยเลย <laughs> ฉลามไม่ยอมว่ะมากินแมวกระทะค่ะโอ้โหลูกค้าคนใหม่ การแต่งตัว โอ้ โอ้ เดทูเอ็มเพสมาเลยสั่งหมูกระทะครับสั่งหมูกระทะครับผมเกาะที่เคาน์เตอร์แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยถ้าเกาะเคาน์เตอร์ผมเนี่ยผมยืนอยู่เคาน์เตอร์ขายาวๆแบบนี้แหละสั่งหมูกระทะครับสั่งหมูกระทะครับ ตัวอะไรอะ อยู่ที่ลายกระเบื้องตัวอะไรอะครับ ตัวอะไรอะครับตัวอะไรอะครับอยู่ที่ลายกระเบื้องมันคือตัวอะไรครับอ๋อแล้วคนอยู่ตรงนี้หายไปละไหนมาดูบ้านหลังนี้ดิโรงแรมรับสมัครแม่บ้านพ่อบ้านเฮ้ยลองคิดภาพดูถ้าเกิดว่าตัวเรามันเต้นได้มันจะเต้นยังไงวะ ถ้าเต้นอยู่ตรงนี้ นั่งโอ้โหเนี่ยน่ารัก <laughs> เนี่ยหมูเด้งเนี่ยน่ารักตัวมันแผลบเลยนะครับท่านี้ ใช่พูดคุย ถ้าเต้นมีไหมมวยหมูเด้งโอ้โหหมูเด้งเป็นมวยหมูเด้งเป็นมวยโอ้โหท่านี่น่ากลัว เต้นนี่เต้นโอ้ยเย่ โอ้ยเย่ ท่านี้เย่เต้นหมอลำเย่เย่เย่ เหมือนหมูลิงเลยนั่นไงคิดเหมือนเราแล้วหนึ่งคนหมูลิงเพราะว่าขามันยาวใช่ไหมไอหมาป่าเดียวดายมีห้องนอนสำหรับสัตว์ด้วยอะไรนายเจ้าของโรงแรมเหรองั้นเราเข้าไปได้ไหมไหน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 คุณเจ้าของโรงแรมไหนไหนห้องนอนสำหรับสัตว์ ตรงไหนอะเราต้องตามเข้าไปไหม ไหนไหน โอ้โหเราจะต้องขึ้นบันไดแบบนี้ขึ้นมานอนเลยเหรอ ห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้เหรอไหนคุณเจ้าของบ้านเขากำลังทำป้ายอะไรทำป้าย หมูเด้งกำลังจะมีห้องนอนเลย <laughs> เรากำลังมีห้องนอนของตัวเองมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะตั้งว่าห้องอะไรขอไม่มีคำว่าหมูเด้งได้ไหมผมว่าจะต้องเป็นหมูเด้งแน่นอนใครเห็นฮิปโปก็เรียกหมูเด้งหมดแล้วเนี่ยเอ้า อ่านไม่ออก เอ้ยหมาป่าเดียวดายมาจากไหนอ่ะ <laughs> เอ้ยเฮ้ยไอหมาป่าเดียวดายน้องมา <laughs> ของสัตว์ <laughs> โอ้โห หมาอยู่ด้วยไหมจะอยู่ด้วยเปล่าไอหมาอยู่โอเคน้องเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะพี่หมาป่าเดียวดายอุ้ม <laughs> ผมจะให้หมาป่าอุ้มผม ไปโอ้โหท่าอะไรวะเนี่ยแล้วผมตัวไข่ก็อึ่งหนักโอ้โหไอหมานึกว่าจะพิมพ์อะไร <laughs> เฮ้ยพอเรารวมร่างกันโอ้ นี่มันหมูเด้งกับผลงานศิลปะโอ้ไปยอดเยี่ยมมาสมัครเป็นแม่บ้านโอเคครับ คนนี้ก็รับคนนี้เป็นแม่บ้านแล้วเรามาดูที่ว่าตรงไหนเป็นห้องของนอนของคนของสัตว์อันนี้ของเราเพื่อนเราไปดูห้องแม่บ้านดีกว่าแม่บ้านเขาได้นอนดีกว่าเราปะโอ้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้ แม่บ้านทำงานโอ้สมจริงสุดๆแม่บ้านทำงานทำความสะอาด แม่เราก็แต่งตัวเป็นหมูเด้งค่อนข้างเหมือนนะแค่ขาเรายาวแต่หมอนี่เนี่ยสิมันแต่งตัวเป็นหมาป่าแบบฮะ หมาป่าแบบใดมีข่าวร้ายอะไรวะเพื่อน มันคืออะไรวะ หมูเด้งไม่เข้าใจ นายมีข่าวร้ายอะไรจะบอกเราวะเพื่อนเปิดประตูไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย นายมันเปิดประตูไม่ได้ ทำไมเราเปิดได้ <laughs> ทำไมเปิดได้ โอ้โห นี่คือข่าวร้ายของนายเหรอเนี่ยข่าวร้ายคือนายเปิดประตูไม่ได้บ้านนี้มีเซฟด้วยนะหมาป่าเดียวดายว้าวนั่นแหละแต่เราจำไม่ได้เพื่อนอุ้ยเจ้าของมา <laughs> เฮ้ยเจ้าของมาเพื่อน นายก็อ้าวเหมือนกับเรานั่นแหละไปดูดิเจ้าของเขาทำอะไรน่าจะเป็นห้องของแม่บ้านไหมห้องนอนเด็กกำพร้าแล้วคุณไปเอาเด็กกำพร้ามาจากไหนเฮ้ย ไปเอาเด็กกำพร้ามาจากไหนอีกวะเนี่ย หมาป่าเดียวดายหายไปไหนโอเคของสัตว์อันนี้ของแม่บ้านหรือเปล่าเอ๊ะแม่บ้านเราเปลี่ยนไป ใครเนี่ยคุณเป็นใครใครนี่คุณเป็นใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตอบกันแถมวิ่งเข้าห้องไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นใครเฮ้ยหมาป่าเดียวดายเปล่าน่ะ <laughs> หมาป่าเดียวดายเปิดประตูไม่ได้คนค่ะโอ้ แรงโอ้ยแม่บ้านของเราทำความสะอาดไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเขาส่งอีโมจิยิ้มแล้วผมไปเปิดประตูให้หมาป่าเดียวดายก่อน <laughs> กว่าจะออกได้ดูพิมพ์เปิดประตูไม่ได้ <laughs> โคตรน่าสงสารเลยหมาป่าเดียวดายเปิดประตูไม่ได้เนี่ยมีอะไรไม่ทราบครับผู้หญิงคนนั้นใครที่หมาป่าเดียวดายของเรานั้นข้อเสียของเขาคือเปิดประตูเองไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไปดูหน่อยดิผู้หญิงคนนั้นคือใครอะผู้หญิงคนนั้นคือใครคุณจะไปรู้ได้ไงรู้แล้วเว้ยหมาป่าเดียวดายว่านายไม่รู้เราก็ไม่รู้เนี่ยเราถึงถามเนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยหมาป่าเดียวดายเข้าไปแล้วมันก็จะเปิดประตูเองไม่ได้ผมจะปิดประตู เฮ้ยมันออกทันเฮ้ยว่าจะขังมันซะหน่อยออกไปนะนี่นี่นี่หาเรื่องเว้ยหมูเด้งหาเรื่องหมาป่าเดียวดายช่วยกันช่วยกันช่วยกันออกไปนะออกไป ออกไป <laughs> สวยหมาป่าเดียวดายสวยเฮ้ยเขาส่งอะไรเอ่ยมาเดี๋ยวเจ้าของบ้านมาล็อกประตูไว้ก่อนคึกไอ้นี่ปิดไฟ เฮ้ยเจ้าของบ้านยังไม่รู้ว่าเรากำลังด่ากันเฮ้ยนายออกไม่ได้เอ้ยออกไปได้แล้วเปิดประตูเป็นแล้วเหรอทุกวันนี้คุณเป็นใคร หมาป่าเดียวดาย ช่วยกันเราสองคนเรามาหาเรื่องเขาดีกว่าวะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็น ภรรยาของเจ้าของบ้านเราสวยคู่เลยนะน้องไม่มีบ้านอยู่เลยนะน้อง คุณเป็นใครเป็นคนเช่าที่นี่อ๋อ คุณคือตัวอะไร <laughs> เขาต้องถามเราเพื่อนว่าเราเนี่ยเป็นตัวอะไรเขาเป็นคนเนี่ยมนุษย์เห็นไหมเขาเนี่ยต้องถามว่าฮิปโปทำไมขายาวหมาป่าทำไมอยู่ในกรอบรูปเฮ้ย เฮ้ย เอ็งมันใครวะการแต่งตัวจากคุณผู้หญิงสุดสวยเอ้ว สวยมากแม่ ยังไม่ชมมันอีกฉันเป็นปลาตอนแรกก็เป็นหมาป่านะครับแล้วก็มีฮิปโปแล้วตอนนี้ก็มีคนเป็นปัญญาอ่อนมาเป็นปลาด้วยกันกับเรา เราต้องการมาหาเรื่องเขาเขาดันมาเล่นกับเราก็ซิล่า ตัวนี้นะ เอ้าอะไรเนี่ยบ้านหายเฮ้ย คุณทำอะไรคุณเจ้าของบ้านทำไรวะ bye bye เราจะออกจากเกมแล้วเอ้าแล้วบ้านเราอ่ะโกรธ ใช่ทีนี้เรา3คนกลายเป็นคนไร้บ้านด้วยกันไอ้นั่นนั่งอยู่ท้ายโอ้โหเหมือนรถขนผลงานศิลปะไปขายนะครับไอ้หมอนี่เขาจะรู้ไหมว่าไอ้หมอนี่เป็นคนไปเลยข้างหน้าเรามีรถอะไรรถดับเพลิงเราไปสมัครเป็นนักดับเพลิงได้ไหมเฮ้ยกำลังออกมาจากศูนย์ดับเพลิงเลยเราชนเราขวาง เราชนเฮ้ย เฮ้ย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  คุณไหนคนไหนคนไหน ชนทำไมวะจ่ายตังค์มาเลยนะ <laughs> เฮ้ยอยู่ดีไปรีดตังค์เขาเราขับชนล้อมมันไว้ล้อมมันไว้ล้อมมันไว้ยิงยิงยิงฉลามยิงเฮ้ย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 ไปแล้วขึ้นมากันเลยโอเคนายฉลามอยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน <laughs> อยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็อิโมจิ <laughs> เฮ้ยเพื่อนตกรถไอ้หลามหลามอ๋อถอยกลับไปรับถอยกลับไปรับ มากรอบรูปมาเร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเพื่อนขึ้นมา ฮิปโปเรือนฮิปโปเรือนเอ้เห็นใครยืนไม่ได้เลยเอ้ไปเหยียบเขาเอ้ นั่นคนไทยนั่นนะผมว่าการแต่งตัวแบบนั้นมาเราขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เหยียบไหมเนี่ยดูทรง ดูทรง เอาเพื่อนเพื่อนไม่นะ0,000พอดีฮิปโป <laughs> ไม่เอาเพื่อนลงมา no my friend เฮ้ยรอดมาหนึ่งคนเฮ้ยเพื่อนขึ้นมา ยืนดูมันว่ามันจะทำอะไร my friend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  มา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 เพื่อนมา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 โอเคโอเคโอเคได้บ้านแล้วเพื่อนได้บ้านแล้วหลังนี้นะเพื่อนหลังนี้เลยคุณผู้หญิงเฮ้ เฮ้รับเลี้ยงสัตว์ไหมง่าย เลี้ยงเราไหมทำไมได้ยินเสียงคนโดนแบนอุ้ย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 ใครโดนแบนไปแล้วไอ้เพื่อนกรอบรูปเราหรือเปล่าโดนแบนไป เฮ้ย ไปจอดรถในบ้านเขาทำไมเฮ้ยเขาจะถอยรถออกกันในทีนี้นี่ไงกลับมาแล้วโดนแบนแน่เลยเลี้ยงเราเถอะนะแบนทำไมนั่นไงโดนแบนจริงด้วยเฮ้ยพวกคุณเราเป็นคนดี <laughs> มีฉลามมีหมาป่าเดียวดายมีฮิปโป เลี้ยงเขาตอบเราแล้วเย้เข้าบ้านเข้ามาได้เพื่อนเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อน ฉลามไม่เอาฉลามโอ้ โอ้ โอ้แล้วแบนฮิปโปทำไม <laughs> ไอ้ฉันโดนแบนแล้วเพื่อนได้เวลาคืออะไรได้เวลาอะไรเพื่อน เฮ้ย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 นายทำอะไรนายทำอะไรเสกรถออกมาแล้วได้เวลาคืออะไรชน เฮ้ย เฮ้ยมันโหดไปเปล่าเพื่อนโหดไปโหดไปโหดไปพอแล้วพอแล้วมันเอามาหิดเกินมันเอามาหิดเกินมามันเอามาหิดเกินนายมันเอามาหิดเกินไปชนบ้านเขาโอ้ยเอามาหิดเอามาหิดเอามาหิดเกินเอาละในตอนที่ผมกำลังอัดคลิปหมูเด้งเสร็จนั้นนะครับผมก็เข้ามาดูว่าเอ๊ะแฟนคลับผมช่วงนี้เล่นเกมอะไรผมมาเจอแท้อีอีเล่น Brookhaven เฮ้ย แท้อีอีอ่ะแล้วผมจะแต่งตัวเป็นหมูเด้งเข้าไปเกรียนน้องเขามาดูกันว่าไอ้แท้อีตัวปลอมเนี่ยมันจะจำผมได้ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูดีกว่าเอ้ยและไม่ธรรมดานะพี่แกแต่งเหมือนด้วยนะแต่ความสูงอาจจะสูงกว่าผมนิดนึงมาน้องน้องจะจำพี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูช่องแชทก่อนเลยอะไรนี่พี่แท้ถ่ายคลิปป่ะคะจริงครับอะไรนี่เป็นเครื่องหลอกใครไม่บอกครับเฮ้ยไม่ใช่ผมแท้อีไม่บอกครับเฮ้ยอยู่ตรงนี้เองเหรอโอ้ my god ไม่บอกครับโอ้มันบอกเหมือนผมเลยปกติผมก็จะบอกแฟนคลับว่าไม่บอกครับเฮ้ย รู้นะว่าถ่ายเฮ้ยพี่แท้เฮ้ยน้องเฮ้ยน้องบอกว่ารู้นะว่าถ่ายเพราะว่าไปเจอคลิปพี่มาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นตัวจริงนะผมจะชอบบอกแฟนคลับผมว่าผมจะแบบไม่ได้ถ่ายไม่บอกอะไรอย่างนี้เฮ้ยอะไรครับเฮ้ยพี่แท้เฮ้ยไอตัวจริงอยู่ตรงนี้ไอตัวจริงเป็นหมูเด้ง เหมือนผมโดนบาปกรรมสลับร่างหมูเด้งเข้าไปอยู่ในร่างพี่แท้พี่แท้เข้าไปอยู่ในร่างหมูเด้งเฮ้ยน้อง <laughs> น้องหรือว่าน้องเป็นคนที่ดูออกว่าเราคือตัวจริงผมดูพี่ทุกคลิปเลยสวัสดีครับ ติดตามแล้วนะคะน้องขอบคุณน้องมากเลยที่แต่งตัวเป็นตัวปลอมแล้วช่วยมาโปรโมทช่องให้พี่ขอบคุณพี่แท้ตัวปลอมที่ทำให้พี่แท้ตัวจริงดีใจเฮ้ยเราเป็นตัวจริงแต่เราเป็นหมูเด้งเฮ้ยเฮ้ย stop <laughs> stop พี่จะถ่ายอะไรถ่ายด้วยสิอะไรนี่ไปถ่ายรูปไหมครับไอพี่แท้ไอพี่แท้ขึ้นรถทัวร์ไปแล้วหรือเปล่าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แท้เขาพา FC เขาไปถ่ายรูปที่ ชายหาดนะครับมาดูกันว่าพี่แท้ตัวปลอมจะทำหน้าที่แทนตัวจริงได้หรือเปล่าเอ้ยถ้าน้องทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยพี่จ้างน้องเลยละน้อง <laughs> พี่จ้างน้องมาเล่นเกมแทนพี่เลยแล้วพี่ก็จะนั่งดูเฮ้ยเขามาถ่ายรูปกันสองคนเรียงเรียงเฮ้ย <laughs> พูดเหมือนตัวจริงเลย เฮ้ย เฮ้ยบอกเรียงเรียงเขาได้เป็น FC ตัวยงผมแล้วเนี่ยเฮ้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 ยคืออะไรคะไม่เคยดูคลิปเหรอน้องตรงนี้แหละพวกพี่มายืนถ่ายรูปกันแล้วก็ยืนถ่ายอย่างนี้เฮ้ยนับด้วยมีนับเอ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริงเฮ้ย เฮ้ยเหมือนของจริงเลยเฮ้ยตัวนี้มันต้องถามคำถามนี้คำถามยอดฮิตของแฟนคลับผมพี่แท้อัดคลิปไหมก็จะบอกว่าไม่บอกถ้าเป็นตัวจริงเขาจะชอบตอบว่าไม่บอกนะครับไม่บอกครับเอ้ bro <laughs> ไม่บอกครับโอ้แล้วพี่มีอะไรจะบอกครับเฮ้ยอะไรมีอะไรจะบอกคืออะไรไม่เชื่อพี่แกไม่ต้องหรอกดูหมดแล้วโอ้โหน้องเขายังเชื่อว่าไอคนนี้คือคนจริง เพราะว่าน้องเขานั้นดูคลิปมาหมดแล้วนะครับว่าพี่แท้ตัวจริงเขาจะชอบตอบว่าไม่บอกเวลาอัดคลิปแสดงว่าผมจะต้องไปเปลี่ยนวิธีการพูดใหม่ละ เฮ้ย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  เฮ้ยพี่แท้แต่งตัวเป็นฟอร์มช่างได้ไงพี่เป็นตัวปลอมเอ้ายอมรับซะแล้วอะไรกันเราจะต่อยกันนะ มาต่อย <laughs> อะไรจะต่อย มาไม่จะต่อยแล้วเขาเป็นตัวปลอมจะต่อยเลยขอโทษนะครับอะไรผู้บริโภคโดนจับไม่เกิน5 ปีอะไรคนที่จะจับเหรอจับข้อหาพี่แท้ตัวปลอมเฮ้ยพี่แท้ไปไหนแล้วหมูเด้งหมูเด้งอยากเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วไปแล้วเด้อเฮ้ยคืออะไรตอบก่อนเพราะพี่แท้ตัวจริง ไปแล้วและทุกคนครับมันยังไม่จบแค่นั้นเว้ยเนี่ยพี่แท้อีตัวปลอมที่เราเพิ่งเล่นตามไปอย่างเงี้ยเขากลับมาออนอีกครั้งเว้ยและเล่นแบบเดิมด้วย Brookhaven เฮ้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  พี่ขอตามไปดูหน่อยนะน้องว่าน้องเนี่ยแสดงเหมือนตัวจริงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอดัมตับเป็ดมาอยู่นี่ทำไมหลายคนอ่ะผมกลับร่างเป็นหมูเด้งละเอ้ยมันต้องมีใครสักคนนี่ไงไอพี่แท้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เห็นไหมผมขออุ้มก่อนอุ้มไอพี่แท้ก่อน พี่แท้พี่แท้ไหนผมขอเข้าไปดูดิพี่แท้เขาจะโดนแบนป่ะอดัมตับเป็ดโอ้พี่แกเล่นสมจริงมากเฮ้ยเราจะโดนแบนไหมเนี่ยคุณผู้หญิงเข้ามากับเพื่อนด้วยป่ะเนี่ยหรือว่าอดัมตับเป็ดคนนี้ไม่รู้ว่าพี่แท้ตัวปลอมวะเฮ้ย คุณผู้หญิง ไอพี่แท้อยู่ตรงนี้นี่ผมดูคลิปเข้ามาเยอะอยู่ตรงนี้ นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้ นี่ผมรู้ ผมกับเขาเป็นหนึ่งเดียวกันตามผมมาตามผมมาโอ้เขาไปตามตัวนู้นเขานึกว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าถ่ายรูปหน่อย ให้พี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเคครับเฮ้ยพี่แท้ตอบเคครับไม่เคยตอบอย่างนี้นะเคครับ <laughs> พี่ไม่เคยพิมพ์ว่าเคครับนะครับน้องเฮ้ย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 ออกมาออกมาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกสวยสวย มาขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่เฮ้ยมีนับ3 2 1เฮ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริงพี่แท้เหรอเฮ้ยใช่สิวะอดัมตะเป็ดนายเล่นกับเขาตั้งนานนายไม่รู้เหรอเนี่ยผมเฉลยเลยไหมผมกลายร่างคืนไหม พัง <laughs> พัง เฮ้ย รู้หรือเปล่าใครตัวจริงน้องเฮ้ยดูดิส่วนสูงเห็นไหมผมบอกแล้วส่วนสูงไม่ใช่เห็นไหมตัวผมกับเขาเนี่ยส่วนสูงไม่เหมือนกันเลย นี่ดู เห็นไหมตัวผมจะสั้นๆป้อมๆตัวเขาจะผอมๆเฮ้ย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 ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนกันเอ้ยแต่งตัวเหมือนกันได้ไงวะมันก๊อปชุดกันได้เหรออัดคลิปอยู่ไหมดูรอพี่แท้ตอบนะครับรอพี่แท้ตอบนะเขาจะตอบว่าไง หรือว่าเราจะต้องตอบวะเราตอบอัด นี่ถ้าตัวนี้บอกว่าไม่บอกนี่ก็คือไอ้ตัวนี้ได้ใจคนนี้ไปเต็มๆแล้วคนนี้กลายเป็นตัวจริงทันทีไอ้ตัวนี้หรือว่าสตันอยู่วะ <laughs> ใช่พี่แท้ตัวจริงไหมครับเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะน้องน้องเป็นพี่แท้ไม่ใช่หรอวะเฮ้ยไอ้น้อง เราคือตัวจริงทั้งคู่น้องจับมือหน่อยดูวะ <laughs> เอาคืน <laughs> ไม่บอก <laughs> ไม่บอกน้องเอาคืนว่ะพี่แท้ add เพื่อนกับผมได้ไหม add มาเลยน้อง <laughs> พี่ชอบน้องว่ะมาวันนี้เราจะได้มาถ่ายรูปกับพี่แท้แล้วน้องเขาปักใจเชื่อได้ไงว่าผมเป็นตัวจริงวะ <laughs> หรือแบบนักต้มตุ๋นเขาดูกันไม่ออกวะ มาละสวยน้องแบบนี้เราจะต้องพิมพ์ให้น้องเขาเชื่อว่าเราเป็นตัวจริงเราจะต้องนับด้วย3 2 1 นี่ใครอะ <laughs> เฮ้ยเห็นบอกคนดังครับพี่เอาผมไปลงด้วยนะครับพี่เฮ้ยเขาไม่รู้จักเราเอาอ่ะน้องงั้นเป็นหน้าที่ของน้องนะช่วยโปรโมทให้พี่ด้วยฝากโปรโมทให้พี่ด้วยน้อง